อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์นนทิยาโทรมารบกวนไหมสะดวกคุยไหม
สะดวก ลูกค้าไปเมื่อกี้
ตอนอาจารย์โทรมา <laughs> อาบน้ำอยู่ไม่ได้รับสายขอโทษค่ะ เอ่อวันนี้วันหวยออกฝันดีไหม
ฝันแต่จำไม่ค่อยได้อะ
อ้าว
จำไม่ค่อยได้เลยเมื่อคืนเนี่ย
แล้ว อ๋อแล้วโทรมานี่ จะให้ เอฟ ซี ลงทุนด้วยตัวไหนคะ วันออกแล้ว
ถ้าจะให้ ต้องขอย้อนความนิดนึงมันตรงกับ ที่คุณฝันผมเห็นในคลิปอะ
ค่ะฝัน
ฝันที่ได้แตงอะไรน่ะ
แตงโม <laughs> นนทิยา
ตรงกันเลย
นนทิยาฝันว่าได้แตงโมสองลูก แล้วก็ฝันว่ารถหายที่ลงคลิปไปให้ เอฟ ซี ก็มีทะเบียนรถแปดศูนย์ห้าเก้าแล้วก็ เอ่อศูนย์สองมีแค่นั้นละมั้ง แล้วก็ตัดตัดในเลขรถนั่นแหละ
ครับผมไปดูผมไปเจอพอดี
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์สองเนี่ย
ศูนย์ศูนย์สอง
ครับศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สองค่ะ
ถ้าตัดก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์
สามศูนย์
ศูนย์สองแล้วมีสามศูนย์ด้วยเหรอคะอาจารย์
ก็สูตรก็สูตรนี้มัน ศูนย์ศูนย์สองเนี่ยมันก็ได้สองสองหนึ่งงวดที่แล้ว
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ สามศูนย์เนี่ย งวดที่แล้วมันก็ได้ สองสองหนึ่งเหมือนกันนะ
อ๋อ
แต่งวดนี้มันได้ต่างกันแต้มเดียว
ค่ะ แล้วเลขสองตัวศูนย์ศูนย์ศูนย์สองกับสามศูนย์นี่เน้นชุดไหนคะอาจารย์
ใจเองก็อยากให้เน้นสองสองตัว สองศูนย์กับ สามศูนย์ เดี๋ยวแป๊บนึงลูกค้ามา
ค่ะ
นี่ห้าสิบหกสิบ
อาอาจารย์ให้นนทิยาตัดมันจะมีศูนย์ศูนย์ศูนย์สองกับสามศูนย์แล้วให้เน้นศูนย์สองกับสามศูนย์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับสามตัวสามตัวเนี่ยผมก็จับมันผมไม่ได้จับเพราะมันได้แบบนั้นเองศูนย์ศูนย์สอง
ค่ะศูนย์ศูนย์สองสามตัวหางเดียว
แล้วก็สามตัวสามตัวสามศูนย์นี่ก็เป็นสี่ศูนย์สองเอ้ยสี่สามศูนย์
มี สี่สามศูนย์ มีแค่นี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับมีเท่านี้
อ่า สรุปแนวทางของอาจารย์คนพิษณุโลกตามวันออกงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกเจ็ดเลขสามตัวมีศูนย์ศูนย์สองแล้วก็ สี่สามศูนย์สองตัวจะมีศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง สามศูนย์เน้นที่ศูนย์สองกับสามศูนย์ตรงกันไหมคะอาจารย์
ตรงครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่ให้แนวทางงวดนี้ขอ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนพิษณุโลกตามวันออกนะคะเพิ่นก็ให้น้อยๆนะคะให้บ่หลายเลขติดศูนย์นะคะ จะมีสอง อ่ามีศูนย์ศูนย์สอง สี่สามศูนย์ตัดหายศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง สามศูนย์นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของ อาจารย์คนพิษณุโลกนะคะ ปู่กราบนมัสการค่ะ
เออสิฟันทองให้ตัวเดียวบ่
<laughs> นนทิยา นนทิยาไม่ได้รับสายเพิ่งจะได้โทรกลับค่ะหลวงปู่ปู่
เลขปูเลข เลขปูใหญ่มีหางเดียวเด้อเลขสามตัวก็หางเดียว
เลขปู่ใหญ่
มันถือเลขตะมาน้ำหน่อย
เลขปู่ใหญ่หางเดียว
เก้าหาศูนย์หางเดียวเลย
เก้าห้าศูนย์
หาศูนย์กับสี่หนึ่งเท่านั้นเองก้มหนึ่งสี่ไหม
ห้า
บทลาก
ห้าศูนย์กับหนึ่งสี่
อ้าวเท่านั้นแหละพุทธได้จับออกเก้าศูนย์นะมันก็มาถือเลขตัวมาแต่มาบ้านตรงเก้าศูนย์เด้อ
อ๋อของปูปูฟันธงเก้าศูนย์
แต่ตมาฝันยังสี่โยมเมื่อคืนนี่ ฝันฝันว่าผู้เฒ่าสองคนมายกกุฏิให้ก็ยกเสาต้นเดียวแต่มาว่าจะออกเก้าหนึ่งบ่
ค่ะ
กันกันไว้เนี่ยเก้าหนึ่ง
ยก
แต่หาเก้าศูนย์น่ะโตเต็มมันเลยแหละ เลขปูใหญ่มันก็ถือเลขตะมาเนี่ยฝันเลขเก้ามาหาศูนย์เลขตะมาหายไปเก้าศูนย์ก็มาหาศูนย์ตัวฟันทงเรา
โตกันเก้าหนึ่งบ่ค่ะปู
เก้าหนึ่ง คู่เดียวน่ะละถือพอถือกระซ้างเพราะมัน
<laughs>
แต่ปัดดีเลยแต่มา ไปอบรมมาว่านแต่มาเหมามายี่สิบใบ ไปพอมันแผงไม้เลยทำนี่ไปซื้อได้เอาตะเก้าศูนย์ครับ
เมา เมาตัวใดมา
หาศูนย์แล้วย่างเนี่ยสิบใบ
อ๋อปูเมาเก้าศูนย์กับหาศูนย์มาอย่างละสิบใบ
กลับไปกลับมาเลยเลยเอาไปมันเอาแต่แค่หาศูนย์เนี่ยศูนย์หาเก้าเนี่ย เอาศูนย์ศูนย์เก้า
ค่ะ
ไปกลับนั่นแหละแต่มามายี่สิบใบไหม อย่างละหา
อ๋อ เหมามากคือเก้าศูนย์กับห้าศูนย์มีเก้าศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ห้าห้าศูนย์
อ่าถือบ่ถือกับบ่ฮู้แหล้ว
อ่าแนวทางของปู่เสือตามวันออกงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกเจ็ด
ตัวเก่าเน้นตัวเก่าแหละ
ค่ะเลขปู่ใหญ่นี่ เก้าห้าศูนย์
หนึ่งสี่นี่ แล้วว่าหนึ่งสี่แบบผู้ใดอยากเล่นเลขสามตัวให้เอาเข้าใส่
ค่ะเป็นเก้าหนึ่งสี่บ่ค่ะ
เออต้องเท่านั้นเองเลขเราเราเอาหลายดอก
เก้าหนึ่งสี่
ถ้าว่าให้เล่นบนล่างเลขเราเน่ะ เพราะเราสูตรสูตรของเราไปเบิ้งเราเฮ็ดเราเฮ็ดเลขบนล่างมันบ่ บางเทื่อมันก็ออกบนบางเทื่อมันออกล่างสินะโยม
ค่ะสรุปว่าแนวทางของปู่ใหญ่มีเก้าห้าศูนย์กับห้าศูนย์กับหนึ่งสี่แล้วก็มีเก้าหนึ่งสี่
อ่ามันผู้ใด สิบ่เอาสองโตหนึ่งสี่ก็เอาเข่าหนึ่งสี่แล้ว
ค่ะเลขของปู่เสือจะมีเก้าศูนย์
อ่า
ฟันธงเก้าศูนย์ เต็มเก้าหนึ่งกันนนทิยาลงถูกบ่ค่ะ
กัน เอออ่าเลิศพอดนั่นล่ะ
ค่ะกราบนมัสการค่ะให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของปู่นะคะ
อ่า
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับปู่เสือนะคะตามวันออกเพิ่นก็ให้เป็น ทั้ง แนวทางเลขสองตัวเลขสามตัวนะคะเป็นแนวทางของปู่ใหญ่ฝากมาลงน้ำกันนะคะของปู่ใหญ่จะสามตัวหางเดียวคือเก้าห้าศูนย์ กับห้าศูนย์กับหนึ่งสี่เพิ่นบอกว่าหนึ่งสี่นี่ถ้าจะซื้อสามตัวจะเป็นเก้าหนึ่งสี่นะคะสำหรับแนวทางของปู่เสือฟันธงไห้คือเก้าศูนย์เป็นตัวเน้นเก้าหนึ่งเป็นตัวกันนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ